สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเกาเพลง Dried Flower ของ Mr. พระจันทร์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้บอกว่าเราจะเล่น intro แล้วก็ร้องไปด้วยนะครับ แต่พอเอาไปเล่นจริงๆแล้วมันก็เล่นยากนะครับ แล้วก็ร้องยากด้วย ผิดเยอะ คราวนี้ก็จะมาแนะนำวิธีที่ง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็คือ เราจะจับแค่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะครับ สายเดียวเลย จากนั้นวิธีการเกาก็ 4 3 2 3 1 2 3 2 4 3 2 3 1 2 3 2 แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ A sus 2 ก็เล่นเบสเป็นสายที่ 5 นะครับ ดีดเหมือนเดิม 5 3 2 3 1 2 3 2 5 3 2 3 1 2 3 2 เล่นคอร์ดละ 2 รอบนะครับ 4 3 2 3 1 2 3 2 4 3 2 3 1 2 3 2 5 3 2 3 1 2 3 2 5 3 2 3 1 2 3 2 วิธีเกามีแค่นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็ร้องตามวิธีเกาแบบใหม่นะครับ ผ่านวันและคืนเลยผ่านลมพัดช่วงเวลา แดดยามฝนโปรยปลายลมหนาวค่อยๆคลืบคลาน ดอกไม้ของเธอยังเก็บไว้ที่เดิมยังอยู่ กลีบเกสรร่วงโรยแต่ฉันก็ยังเก็บ ไว้ ที่เดิม ยังคงเก็บมันเอาไว้ ทุกครา ยังคงรอคอยให้ลม พัดมา ยังมองขึ้นไปบนฟ้า ทุกที เวลาคิดถึงเธอ ก็น่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ เล่นผิดไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับ คลิปนี้นะครับ สอนเกา ในท่อนร้องของเพลง Dried Flower Mr. พระจันทร์ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ